คือผมช่วงอายุ เริ่มเข้าประมาณสัก53หรือ54นี่แหละจะมีปัญหา ผมรู้สึกว่ามันจะเยี่ยวลำบาก มันต้องลุกฉี่วันละกลางคืนเนี่ย 4-5 ครั้งอ่ะและฉี่แต่ละทีเยี่ยวแต่ละทีโบมันลำบากมันเยี่ยวใช้เวลานานก็เลยไปให้หมอเขาตรวจเขาจะมีการสวนอะไรเนี่ยจับไอ้น้องชายเราเนี่ยกลัวที่สุด
เหี่ยวยากเหี่ยวฝืดยามมื้อคืนลุกขึ้นเหี่ยวมื้อละ7เที่ย8เที่ยเหี่ยวออกเทียละนิดเทียละหน่อย เขาเอิ้นเหี่ยวหยัดเหี่ยวหยาดมันทรมานครับขัดลำกล้องแน่ง้อล่องกล้องบ่ออกแน่
ผู้เป็นเหี่ยวหยัดเหี่ยวฝืดเหี่ยวขัดเหี่ยวเครื่องเหี่ยวบ่พุ่งเหี่ยวบ่จัก เหี่ยวยัดยัดหาดกางเกงเจ้าของ ส่วนมากอายุที่หลายๆครับ เอาพอหลัก50 60ขึ้นมามันมักสิเหี่ยว ฝืดเหี่ยวขัดขัดเหี่ยวเครื่อง
ก็เคยหากินมาหลายอย่าง รับประทานมาหลายอย่าง แต่ก็นั้นน่ะก็ทุเลา ชั่วคราว ตอนนี้มากินฮีโร่กล่องแรก รู้สึกว่าจะฉี่ง่าย ฉี่สบายแล้วก็ เริ่มจะพุ่งไปนิดๆหมดไปกล่องหนึ่งนี่น้ำปัสสาวะเราก็ใสขาวสะอาด ฉี่พุ่งเริ่มพุ่ง ทีนี้กินมารับประทานมากล่องที่สอง กล่องที่สามสบายใจเลยทีนี้ เวลาไปฉี่ไปเยี่ยว กลางคืนก็ไม่ได้ ตื่นหลายครั้ง เหมือนสมัยก่อน นะครับ ไม่ทำคนรอบข้างก็รำคาญ
เพราะจะได้ตัวนี้แล้วมากินครับกับผมซัดลงไปแล้ว แห้งนะใส่กันละ2 เม็ดรดว่าให้กินเม็ดเดียวฟาด2รดวันสนอก เมื่อท่านโดนครับพี่น้องครับ ปวดเจ้าเจ้ามาไปเยี่ยวบัดนี้จ้าจนได้ถอยออกมา <laughs> โอ้มันไกลเถอะ เฮาบำรุงไว้ลูกหมากของเฮาเฮาก็สิเหี่ยวบ่ขัดเหี่ยวบ่ฝืดนะครับ
พี่น้องเอาตัวนี้ไปกินไปดื่มครับ ฮีโร่ครับฮีโร่ จำสั้นๆสองคำครับฮีโร่ เป็นสมุนไพรอันสุดยอดของเมืองไทยขณะนี้นะครับพี่น้องผู้ใดเป็นต่อมลูกหมากตอนนี้บ้านเฮาเป็นหลายครับโดยเฉพาะพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นบ่ได้ออกกำลังกายเพิ่นบ่ได้วิ่งเพิ่นบ่ได้แล่นเพิ่นนั่งอยู่กับหม่องแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหขัดลำกล้องเหี่ยวยากผู้ลางคนก็สิได้ผ่าตัดสิได้สวนพุ่นนะครับแต่ขันดึกเพิ่นนี่เข้าไปแล้วพี่น้องครับกันไว้เลยครับนี่เขาเอิ้นกันดีก็แก้ครับคันแก้คันแย่แล้วมันแก้บ่ทันต้องกันด้วยฮีโร่ครับกินด้วยกันครับเศร้าด้วยกันดีด้วยกันมีแห้งด้วยกันบ่มีโรคมีภัยนำกันนี่คือศักดิ์สยามบอกพี่บอกน้องเอาของดีมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อมลูกหมากคืออาการเป็นไงคือมันถูกบีบด้วยไอ้ต่อมลูกหมากมันโต แล้วทางเดินท่อปัสสาวะเนี่ยครับมันถูกบีบ มันก็เลยฉี่ไม่ออกฉี่ไม่พุ่ง แล้วเกิดอาการขัด คราวนี้ในเนี้ยมันจะมีพวกสมุนไพรต่างๆ มากมายหลายอย่าง แต่คีย์หลักที่ผมจะพูดถึงก็คือเอนไซม์เอนไซม์คืออะไรเอนไซม์เนี่ยมันจะไปกวาดล้างสารพิษ สารเคมีออกจากเรียกว่าทางเดินท่อปัสสาวะของเรา ออกจากระบบต่อมลูกหมาก และมันจะไปทำความสะอาดไต ซึ่งเป็นตัวผลิตเรียกว่า กรองของเสียระบบน้ำต่างๆนี่ออก พอเอนไซม์เข้าไปกวาดล้างปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้น มันจะไปกระทุ้งออกเลยครับ จากประสบการณ์ที่ลูกค้าได้ไปกินเนี่ยกินตั้งแต่เม็ด2เม็ดแรกคือวัน2วันแรกเนี่ย เขาจะรู้สึกได้เลยว่าฉี่เขาจะพุ่งดีมากๆ นั่นคือสัญญาณที่ดีครับ แนะนำครับ เพียงหนึ่งกล่องจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน แล้วคุณจะรู้ว่า ความหวังที่มันหมดสิ้นไป มันยังมีอยู่ อย่าไปเชื่อครับ ที่ใครบอกว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิต ทุกคนกินฮีโร่กินดีแล้วบอกต่อ